สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
ธกสจังหวัดเพชรบูรณ์จัดหนักมอบโชคใหญ่ให้กับลูกค้าที่ฝากเงินออมทรัพย์ทวีโชคบัญชีเล่มสีแดงในการจัดงานจับรางวัลออมทรัพย์ทวีโชคเมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมาที่บริเวณลานอเนกประสงค์ธกสสาขาเพชรบูรณ์ซึ่งได้รับเกียรติจากนางชยาดาจิระรัตนกุลคลังจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดงานโดยมีนายอนุชาฉิมพารสผู้อำนวยการธกสจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานและให้การต้อนรับ สำนักงานธกสจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมกับธกสทุกสาขาในสังกัด จัดงานจับรางวัลออมทรัพย์ทวีโชคเพื่อเป็นการขอบคุณและมอบโชคคืนทุนแก่ผู้มีอุปการะคุณที่ฝากเงินบัญชีทวีโชคสมุดเล่มสีแดงซึ่งในการนี้นางชยาดาจิระรัตนกุลคลังจังหวัดเพชรบูรณ์ให้เกียรติจับรางวัลที่หนึ่งทองคำแท่งหนึ่งกิโลกรัมมูลค่า หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่น บาทซึ่งผู้โชคดีได้รับทองคำแท่งหนึ่งกิโลกรัมคือนายรันดอนหลงพิษจากธกสสาขาวังโป่งนอกจากนั้นยังมีรางวัลทองคำแท่งและสร้อยคอทองคำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลรวมมูลค่าของรางวัล สิบหก ล้านบาทสำหรับรายชื่อผู้โชคดีทุกรางวัลจะมีการติดประกาศที่ธกสทุกสาขาและมีจดหมายแจ้งตามที่อยู่ของผู้โชคดีสำหรับในการจัดงานจับรางวัลครั้งนี้สำนักงานธกสจังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดงานแบบ New Normal เฝ้าระวังและป้องกันโรคโควิด สิบเก้า มีการจัดงานแบบกระชับกระทัดรัดโดยมีสักขีพยานร่วมตรวจสอบให้การจับรางวัลเป็นไปอย่างโปร่งใส การจับรางวัลออมทรัพย์ทวีโชคมีการจับรางวัลปีละสามครั้งโดยมีการจับรางวัลระดับจังหวัดสองครั้งคือในช่วงเดือนกุมภาพันธ์และเดือนสิงหาคมและอีกหนึ่งครั้งเป็นการจับรางวัลระดับประเทศในเดือนธันวาคมด้วยรางวัลดีๆอย่างนี้รอทุกท่านอยู่นะครับโดยทุกคนทุกอาชีพสามารถเปิดบัญชีทวีโชคกับธกสได้ทุกสาขาเปิดบัญชีขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปสำหรับผู้มีสิทธิ์จับรางวัลต้องมีเงินฝากในบัญชีอย่างน้อย สองพัน บาทขึ้นไปฝากติดต่อกันอย่างน้อยสามเดือนเงินฝากทุก สองพัน บาทจะได้รับหางบัตรชิงโชคหนึ่งใบมีเงินฝากมากก็มีสิทธิ์ได้หางบัตรชิงโชคมากและมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับรางวัลมากเช่นกันผู้มีบัญชีอยู่แล้วสามารถฝากเพิ่มในบัญชีเดิมส่วนผู้ที่ยังไม่มีบัญชีสามารถติดต่อเปิดบัญชีได้ที่ธกสทุกสาขาเพื่อลุ้นรางวัลในรอบต่อไปฝากเงินบัญชีทวีโชคได้รับดอกเบี้ยไม่เสียภาษีและยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นรางวัลถึงปีละสามครั้งอีกด้วยครับ
ปุ๋ยตามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด